พ่อครับพ่อครับเราเจอฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์ครับ
อยู่ตรงไหนครับลูก
อยู่ตรงนั้น
ไปพาพ่อดูสิเร็วไปเร็ว ยังไงลูกกาแฟเล่นไหมลูกบอลน่ะ
ฝึกก่อน
ลูกบอลมีกระดิ่งด้วยนะ
เอารู้แล้วต้องทำให้คอฟฟี่นอน
เหรอ ไงคอฟฟี่เล่นโรนนี่เล่นยังไงลูกเล่นอย่างนั้นเหรอ คอฟฟี่สนใจลูกบอลหน่อยคอฟฟี่
กลัวกลัวกลัว
คอฟฟี่อันนี้ของเล่นนกนะคอฟฟี่
กลัว กลัว กลัว
คอฟฟี่
นี่ ชอบกัดไม่ใช่เหรอ อ่ะคนอย่างนี้กัด
เออ คอฟฟี่
อะไรเนี่ยกัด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 พ่อครับเมื่อไหร่แม่จะมา
คอฟฟี่ นี่คอฟฟี่มานี่แล้ว
อ้าวมาแล้
แม่
ว อันทำไมลูกมีของมาฝากด้วย นี่ที่วันนั้นเราไป DIY มา
ใช่
อ่ะปออยากได้อะไร
อันนี้โปแค่บอกพ่อก็บอกว่าโปฉลาด
เหรอ แม่ซื้อมาฝาก แม่ซื้อมาฝาก
อันนี้คืออะไรลูก
เฮ้ยขอดูหน่อยอ๋อไดโนเสาร์คอยาว
ไดโนเสาร์คอยาว
อแพทาพอรัส
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ก็ปี
มาดูว่าข้างในมันทำยังไง
อันนี้เป็นกระดูก
อะแกะดูสิลูกแกะดูว่าข้างในมันเป็นยังไงแม่อยากรู้แล้วเนี่ย
อ๋อ
แกะเลย
ไดโนเสาร์คอยาว
มันจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ แกะ
ได้ไหม
หมุนได้ไหมอ๋อ อุ้ยอุ้ย
อุ้ยชิ้นส่วนนะ
ยากมาก
อะแกะให้แกะให้
เพราะ แม่มันเหมือนยากอ่ะ
หรอ นี่ทำตัวอ้าวมีวิธีทำอยู่ตรงนี้นี่
นี่ต้องทำข้อเดียว
ไหนพ่อขอดูหน่อยซิมันคืออะไร มัน
ตัวนี้
คือ Animal Fossil Simulation Model จะเป็นเราจะได้ตัวนี้ใช่ไหมลูกตัวสีน้ำตาลเนี่ยไดโนเสาร์คอยาวเนี่ยเป็นโครงกระดูก
ไม่ใช่สีน้ำตาลสีขาว
เราประกอบดูอ่ะตามเนี่ยคู่มือที่เขาให้มา
โอ้โห ส่วนนี้คือไม่ได้ต่อใช่ไหมเป็นของ
ใช่ลูก
ส่วนตัวอื่น
อันนี้คือชิ้นส่วนหัว เดี๋ยวกันนะเพียงอันแป๊บนึงลูกอันนี้คืออะไรอ่ะ
ชิ้นส่วนตัว
ไม่ใช่
หาง
หาง
หางพ่อว่าหาง
เอ้ย
เทเลยเหรอ
ปากนี่ด้วย
โอ้อาปากได้ด้วย
อันนี้กระดูก
เอาเลย
อ้าวอันนี้เป็นอะไรนะ หางเหรอเอาแล้วอันนี้ล่ะ
หาง อันนี้คือตัวนี่
โอ้ใช่ เอาปาพูดถูกนี่ ดูมือเอ้ยดูขาเท้าสิ เหมือนตัวอ่ะลองทำดู
แม่อย่าดื้อมือ
อ๋อใส่แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ต่อไปทำไงต่อ หางใส่ที่หลังดิ หรือต้องใส่ก่อน
ใส่ตรงนี้
ทำไมทำเป็นนี่
ไม่รู้
ไม่ต้องดูตัวอย่างเลยเหรอ
เอาไม่รู้ไง
เอาพี่อันเอามานี่พี่เปาลูกมาพี่เปาก็จะใส่กับกระดูก
ประกอบหัวแล้วลำตัวแล้วหางแล้วต่อไปก็เป็น
นี่ขอตัวหน่อย
ส่วนข้างลำตัวครับลูก
เป็นเจ้าตัวเอง
อ่ะ
เอ๊ะ
ประกอบต่อเลยลูกไหนพ่อดูซิ หัวแล้วลำตัวแล้วหางแล้วต่อไปก็ ข้างลำตัวสองฝั่งนะลูกนะซ้ายกับขวา อันนี้จะประกอบยากหน่อยใช่ไหมลูกลำตัวลูกใช่ไหม อ้าวลำตัวเสร็จแล้วไหนเปาโชว์ดูหน่อยลูกเป็นไหนแล้วลำตัว
โอ้ยขยับอยู่เลยอ่ะ
หัวขยับใช่ไหมโอเคลำตัวแล้วต่อไปก็ใส่ขาหน้าก่อนลูก
ต้องเอานอนก่อนมันถึงจะง่าย
เอานอนก่อนใช่ไหมเอาขาหน้าก่อนสองข้าง ขาหน้าสองข้าง
อันนี้ขานี้ขานี้
ใช่ลูก
ตัวแบบมันน้อยอ่ะ
เหรอครับ ค่อยๆใส่นะระวังกระดูกแตกกระดูกมันหักง่าย ใส่ขาเสร็จแล้วข้างหนึ่งต่อไปขาข้างที่สองลูก ข้างที่สอง
ได้แล้ว
ได้แล้วต่อไปขาหลังครับขาหลังสองข้าง
ทำนี่ก่อน เอ้ยอย่างนี้
ไหนลูกนั่นแหละนั่นแหละใส่สองข้างลูก
เฮ้ย เฮ้ย
หืม เป็นไร
อ๋อ กับด้าน
ใช่ นี่น่าละใส่กันนะลูก อีกข้างหนึ่ง
มันไม่หลุดง่ายหรอ
ไม่หลุดง่ายลูก
ขาเนี่ย
นี่เป็นกระดูกซากฟอสซิลไดโนเสาร์คอยาว
มันฉลาดอะ ไปเดินแล้วเขาก็บอกอะ
ครับอยากเอาเปาโอ้ชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมลูก ได้ไหม อุ้ย ไหนใส่ไม่ได้เลยสิลูกลองใส่ใหม่ลูกแล้วลองดูใหม่นะ มันจะมีล็อกของมันอยู่ลูกใส่ให้ตรงล็อกมันจะอยู่แน่นเลย ลองดูลูก ใช่ ใส่ก่อนข้างหนึ่งให้ตรงล็อก เอ้ได้แล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งต่อลูก นั่นละมันเป็นล็อกเป็นเกลียวของมัน ใช่ลูกถูกแล้วลูก
จะแล้ว
อ้าวหล่น
อันนี้ถือว่าเสร็จเหนื่อย
<laughs> ยังไม่เสร็จใส่ใหม่ใส่ใหม่อีกข้างหนึ่ง
เหนื่อย
ไม่เหนื่อยหรอกใส่ให้แน่นๆลูก ให้มันตรงล็อกมัน นี่ถ้าตรงล็อกปุ๊บมันก็จะอยู่เลยอยู่แน่นเลย อ้าวพอใส่ขาเสร็จปุ๊บก็ใส่ปาก
เมื่อกี้มันหล่น
เมื่อกี้ปากโดดนะลูกเหรอ
มันต้องเอานี้ออก
ไหน
เนี่ยบีบ แล้วก็เอาไปใส่
อ๋อตรงหัวใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใส่กระโหลกด้านบนก่อนแล้วก็กระดูกด้านล่างแล้วก็ใส่เป็นปากใช่ไหมลูก นี่อังเปากำลังประกอบปากอยู่นะครับส่วนสุดท้ายแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ไดโนเสาร์คอยาวอแพโทซอรัส
<laughs> ชื่อตลกจัง
แฮ่ ชื่อยาวมากเลยดีนะพอจำได้
ว่าพ่อหาข้อมูล
ใช่ลูก
เอ้ยมันจะแต่พรุ่งนี้เลยนะพ่อจำได้ไงอ่ะ
จำได้จำได้
พ่อช่วยหาข้อมูล
ใกล้เสร็จยังครับลูกส่วนหัวเนี่ย เสร็จแล้วไหนประกอบสิประกบร่างสิ ตอนนี้อ่างเปาก็ประกอบเสร็จแล้วไหนดูซิ โครงกระดูกไหนดูด้านหน้าซิ ประกอบยากไหมลูก
ยากมากอ่ะ
เหรอไหนดูซิเหมือนไหมเหมือนในรูปไหมในรูป โอ้เหมือนในรูปเลย Animal Fossil
พ่อครับ พ่อครับพ่อ
ครับ
คอฟฟี่นอนแล้ว
ครับ
หันตูดออกมา
เพราะว่ามันน่าดีลูกนะดูสิ
แต่ต่อยากเสียดาย
เหรอลูก
อันนี้คือสัตว์กินพืช
เป็นไดโนเสาร์กินพืชใช่ไหมไดโนเสาร์คอยาวกินพืช
ใช่เพราะว่าโปเคยเปิดไข่สะพ้ายที่ตัวเล็กมาแล้วก็ได้
ได้นะครับ
ไดโนเสาร์คอยาวก็ได้ไดโนเสาร์กินพืชตัวหนึ่ง
อ๋อครับลูกเก่งมากเลย
เฮ้ย ดูนะ ปลาเป็นไดโนเสาร์อยู่แล้วแมงมุมไม่ใช่
ครับ ครับ
แมงป่องไม่ใช่
ครับ
มาได้ไงอ่ะ
<laughs> มันเป็นซากฟอสซิลไงลูกใช่ซากฟอสซิลดึกดำบรรพ์สัตว์ดึกดำบรรพ์ไงลูก
แมงมุมแมงป่อง เฮ้ยมันต้องมีหอยสิฟอสซิลอ่ะ
ครับลูก
หอย
ครับ
ไม่มีหอย ถ้าจะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย หลับแล้ว